กลับมากันต่อนะคะคุณคุณผู้ชมค่ะในเบรกที่สองของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วย เอ็น เค มีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือภูคาวและก็คือซีตินนะคะใครที่ป่วยบ่อยนะคะดูแลลึกถึงขั้นเซลล์เบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานเสริมดูนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ แฟนนางงามเสียงแตกแล้วค่ะนะคะอายกันนะคะเขาบอกแนะอายกันนะคะลองลง Miss Supra Thailand ดูโอ้น่าสนใจเพราะว่าอายกันเนี่ยเหมาะกับ Supra นะรัน เขาไม่เหมาะพี่พูดตรงๆอย่าโกรธนะเขาไม่เหมาะกับ Universe เพราะ Universe เนี่ยมันคำถามมันยาก แล้วอายกันเนี่ยภาษาอังกฤษยังแค่ระดับหนึ่งมันยังไม่ได้เป็นเชิงลึก นะคะ ไอกันนะคะซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่บรรดาแฟนๆก็อยากจะให้กลับมาลง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า เพราะเธอคือตัวเต็งที่หลายคนคิดถึงนะคะแล้วก็ยังมีวีนาซิงซึ่งวีนาไม่มาแล้วเจสซี่ก็น่าจะมานะคะซึ่งถ้ามาเขาจะทำให้การประกวดเนี่ยยิ่งร้อนแรงนะคะล่าสุดในเพจนางงามแนะไอกันนะคะโดยมีข้อความว่าเห็นว่าจะมาลง Universe Thailand ปีหน้านะคะอยากเสนอนะคะให้เป็นทางเลือกว่าอายน่าจะไปลง Miss Supra Thailand ก่อนคิดว่าถ้าไม่พลาดยังไงก็มงแน่นอนใช่ Supra นะอายกันไปยังไงก็มงไปเมืองนอกยังไงก็ไม่ตกรอบพี่บอกเลยนะคะหรือได้รองมาก็จะกลับมาประกวด Miss Universe Thailand ก็ได้นะคะเอออยากจะเชียร์ไอกันในฐานะ เอฟ ซี อันนี้แนะนำดีนะอันนี้แนะนำดีพี่ว่าไอกันเหมาะกับ Supra ลองลงก่อนลูกลองลง Supra ก่อนเพราะว่าหนูเหมาะกับเวที Supra แต่ปีนี้ปีหน้าลงใช่ไหมเป็นไทยแลนด์ใช่ไหมปีที่แล้วอินโดใช่ไหมคนก็กังขากันเยอะแยะมากมายแต่ถ้าไอกันได้เนี่ยพี่บอกเลยคนจะไม่กังขานะหนึ่งหนูสวย exotic สองตาเกหาดเนี่ยเขาชอบลักษณะแบบหนู เขาชอบผู้หญิงเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเป็นสาวสาวใต้นะครับไอกันนี่เขาเป็นลูกคนใต้นะผสมกับภาคภาคไหนก็ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่านามสกุลหนูแก้วเนี่ยเป็นนามสกุลคนใต้นะคะแล้วก็สวยนะคะและ exotic โหนกแก้มสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่หุ่นดีนะคะแล้วก็เนี่ยเดินมายังไงโอ้ยยังไงก็ชนะยุโรปยุโรปก็สู้เธอไม่ไหวหรอกถ้าอย่างเงี้ย นะคะลาตรงลาตินก็ต้องหลบมาพบไอกันนะถ้าไป Supra นะพี่บอกว่าถ้าไอกันไป Supra เนี่ยโอกาสโอกาสที่มันจะยืนลึกมีสูงอย่างแตงกวาไปอ่ะพี่ยังไม่ค่อยจะต้องเท่าไหร่นะรันเข้าใจไหมตอนแตงกวาไปพี่ก็แบบ เหรอจะไปเหรอ เหรอ ไม่ถึงนะก็ไม่ถึงจริงๆแต่พอเป็นไอกันเนี่ยถ้าไป Supra เนี่ยพี่บอกเลยนะพี่เชียร์เต็มที่เลยนะโอ้นะคะ พี่เชียร์เต็มที่เลยนะคะพี่บอกเลยนะคะเพราะว่าเขาเหมาะกับเวที Supra ซุปราในยุโรปชอบผู้หญิงแบบเนี้ยผู้หญิงอย่างนี้เดินไปนะผู้ชายยุโรปมองกันนะนึกว่านางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ตนะคะ สง่างามนะคะโอปอลในชุดแดงสวยงามนะคะเออนะคะภายใต้แบรนด์นะคะสิริวัณวลีใช่ไหมลัน นะคะล่าสุดนะคะโอปอลสุชาตาช่วงศรีนะคะรองอันดับสามหรือรองนางงามจักรวาลได้เดินแบบนะคะโดยมีการสวมชุดแบรนด์หรูนะคะที่ทำเอาหลายคนว่าดูทั้งสวยทั้งแพงนะคุณผู้ชมขานะคะเราก็ต้องยอมรับนะคะเป็นถึงรองนางงามจักรวาลนะคะ อ่ะเป็นรองนางงามจักรวาลนะคะและเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยเรามีรองนางงามจักรวาลแล้วสามคนนะคะ ป้าเล็กนะคะอ่ะป้าเล็กนะคะแล้วก็คุณแอนโทเนียโพซิลนะคะแล้วก็โอปอสุชาตาแม่ปุ้ยไปด้วยนะคะแล้วก็สามีแม่ปุ้ยก็ไปด้วยนะคะไปกันหมดเลยนะคะก็ไปร่วมเป็นกำลังใจนะคะร่วมเชียร์ให้กับน้องโอปอนะคะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าโอปอเนี่ยก็ เป็นคนที่เก่งมากอย่างที่พี่เต๋าบอกเขาจับไมค์พี่ไม่เคยกลัวเลยเพราะว่าพี่สัมภาษณ์เด็กคนนี้ในห้องดำแล้วเด็กคนนี้มีความเก่งมีความสามารถเยอะมากพี่ไม่กลัวเลยแต่ว่าในเมื่อมันประกวดจบไปแล้วเขาเราได้แค่ลองอะเนาะมันก็พูดอะไรไม่ได้อะค่ะคุณผู้ชมขาก็ต้องติดตามแล้วก็ส่งกันต่อไปปีหน้านะคะ ยอดติดตามสูงเวอร์นะคะสำหรับ Miss Planet นะคะ International สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เรียกได้ว่ายังไม่จบนะไม่สิ้นนะคะสำหรับ Miss Planet นะคะที่มีสาวงามจาก ยู เอ อี ที่มงไปแต่ไปสังเกตดูว่า ไอ จี ของเธอมียอดผู้ติดตามสูงถึงเก้าล้านนะคะ ยู เอ อี นะคะเก้าล้านแปดแสนนะคะ M นะคะคือ million ใช่ไหมลันนะคะซึ่งโดยปกตินะคะจะไม่ค่อยเห็นนางงามที่มียอดเยอะขนาดนี้นะคะก็ถือว่ายอดเยอะมากๆเลย ยู เอ อี ใช่ไหมส่วนใหญ่คนที่ follow เธอก็จะเป็นพวกแขกขาวนะ แขกขาวนะคะเออเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยอดฟอร์จริงหรือเปล่านะคะอืมนะคะเราไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นยอดฟอร์จริงหรือเปล่าเพราะว่าเธอมาจากดินแดนแห่งยอด follow อยู่แล้วนะคะดินแดนแห่งแขกขาว ยู เอ อี นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับนางงาม Miss Planet นะคะคือมีดารานางดารานางเอกท่านหนึ่งซื้อยอดฟอร์ ซื้อยอดฟอร์ จากที่ยอดฟอร์ไม่ได้เยอะหรอกก็ระดับหนึ่งแต่ตอนหลังเนี่ยซื้อยอดฟอร์พอซื้อยอดฟอร์เสร็จคนที่มากดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกแขกขาว แขกขาวนะคะเพราะฉะนั้นยอดฟงยอดฟอร์มันซื้อได้ค่ะนะคะอย่าไปให้ค่าอะไรมันเยอะค่ะมันจะไม่ได้ไม่เกี่ยวกับนางงามนี่นะคะหมายความยอด follow อะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่มันซื้อค่ะนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วยภูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะใครป่วยบ่อยเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรุมาตอยด์อาการจะดีขึ้นตามลำดับนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก เก้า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 หก พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้ามากันแล้วกับคุณผู้ชมขา ผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวพิธีกรช่องสามท่านนี้ คุณคือจุดอ่อนของทีมเชิญค่ะจะเป็นใครต้องติดตามเธอออกมาเปิดตัวแล้วนะ ว่าเธอโดนนะคะโดน ให้ออกจากการทำงานนะคะก็น่าเสียดายด้วยเธอเก่งด้วยคนนี้นะคะจะเป็นใครต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ